สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ พบกับช่อง tasoundrevo นะครับ วันนี้บอกพูดถึงเรื่องของประเด็นของในกลุ่มขับครับ ซึ่งผมไปเห็นอยู่ พอดีผมก็อัดเองด้วย อัดไอจารบีเพลากลางด้วยนะครับ เป็นประเด็นสำคัญเลยว่าเวลาเราเข้าศูนย์น่ะ ศูนย์มันตีเรื่องมาว่าอัดจารบีเพลากลาง บางคนบอกว่าศูนย์ไม่ได้อัด ผมก็ไม่รู้เนาะแต่บางคนก็บอกว่าเออเข้าศูนย์บริการและศูนย์อัดให้นะครับ บางคนบอกว่าเอออัดจารบีเพลากลางไม่ควรอัดนะ เพราะว่ามันจะเจอเม็ดทรายอัดเข้าไป ก่อนที่เราจะไปอัดอ่ะเดี๋ยวช่างมันก็ทำการทำความสะอาดก่อนแหละ มันก็ต้องทำความสะอาดอยู่ดีเลยแหละครับ แล้วเวลาอัดจารบีเพลากลางอ่ะมันก็ต้องอัดอัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปให้เอ่ออัดอัดจารบีเก่าออกเอาจารบีเก่าออกก็เอาจารบีใหม่เข้าไปนะครับ เป็นการเปลี่ยนถ่ายของเหลวซึ่งเป็นจารบีอาจเปลี่ยนถ่ายทุกๆหมื่นโลถามว่าดีไหมมันก็ดีแหละครับ มันก็ช่วยทำให้อายุการใช้งานของเอ่อตัวกากบาทนะครับ หรือตัวข้อต่ออะไรสักอย่างอ่ะมันมันก็มีการเปลี่ยนถ่ายเหมือนเครื่องยนต์นี่แหละนะครับ ไม่ให้มันหนืดหรือมันหมดสภาพเร็วนะครับ ผมก็เลยลองลองวิเคราะห์ดูว่าในตอนที่ไปศูนย์อะศูนย์บางศูนย์เขาไม่อัดให้นะเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องอัด เขาจะอัดถ้าศูนย์ที่ผมไปนะก็คืออัด สี่หมื่น โลครับ อาจจะรีเพลากลางคือ สี่หมื่น โลนะครับ พอผมไปอันนี้เสร็จปุ๊บผมก็เลยไปจ้างข้างนอกอัดเอาขี้เกียจซื้ออุปกรณ์ครับ บางคนก็ต้องมานั่งก้ม มันก็ต้องมานั่งอัดกว่าจะอัดเข้าอีกเข้าไม่เข้าก็ไม่รู้นะครับ เสียเวลาเวลาอีกนะผมจ้างเขาอัดนะครับ อย่างเช่นไปศูนย์บริการเชล ไปจ้างเขาอัดจารบีเพลากลางก็ได้นะ จ้างเขาอัด บางที่จุดละยี่สิบบาท บางที่ สามจุดห้าสิบ บางที่เอ่อมันแล้วแต่นะ ก็อัดไปครับก็ไม่มีปัญหาอ่าแล้วรถมันก็วิ่งมันก็ไม่มีเสียงตึกตึกตักตักนะครับ มันก็เป็นการช่วยหล่อลื่นนะครับ ทุกๆหมื่นโลไปอัดครั้งหนึ่งก็ไม่มีปัญหานะนะครับ รถผมก็ไปอัดตอนตอนหมื่นโลแล้วทีนี้ผมก็กลับมาหาน้ำมันเครื่องใหม่ <laughs> ก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะเป็นผีบ้าผีบออะไรก็ไม่รู้ตอนนั้นนะครับ ก็เลยการเดี๋ยวคลิปคลิปนั้นก็คงละลงแล้วแหละนะครับสำหรับถ้าคลิปนี้ออกมาแล้วก็คือคลิปนั้นลงแล้วแหละนะครับ คลิปที่ว่าไปถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์เชลนะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เป็นศูนย์เชลที่มีมาตรฐานนะครับในอีกศูนย์หนึ่งแล้วก็เป็นศูนย์เชลที่แบบอันนี้จริงๆนะนะครับ แล้วก็ผมสามารถคุยกับเขาได้นะครับ ถ้า เอฟ ซี จะไปก็ไปได้นะสำหรับคนที่อยู่โซนบุรีรัมย์นะครับ ผมก็พยายามหาจุดที่มันดีๆที่สุดนะครับ ตรงไหนที่เป็นอู่ดีๆ ผมก็ จะขออนุญาตเขาถ่ายนะครับ เพื่อเป็นวิทยาทานเวลาเราไปเปลี่ยนของหรือเปลี่ยนอะไรที่ดีที่สุดนะครับ ส่วนบางบางอย่างนะอย่างเช่นเอ่อ ถ้าอันไหนที่มันควรที่จะเปลี่ยนอย่างเช่นสายพานหน้าเครื่องนะครับสายพานหน้าเครื่องนี่ผมก็ไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะเอออะไรที่มันควรที่จะเปลี่ยนได้อย่างเช่นว่าสายพานหน้าเครื่องนะครับ ส่วนบริการอื่นๆนะครับ อย่างเช่นว่าโซ่โซ่โซ่ราวลิ้นนะครับ โซ่โซ่ราวลิ้น ควรเปลี่ยนศูนย์หรือเปลี่ยนข้างนอกดี อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าเป็นร้านเฮียที่อยู่กรุงเทพที่ที่ที่ผมสนิทกันมากเนี่ย ก็คือเขาจะแนะนำให้เปลี่ยนที่ เปลี่ยนที่เขาก็ได้ หรือไปเปลี่ยนที่ศูนย์ก็ได้แต่บางครั้งเปลี่ยนที่ศูนย์บางครั้งเราก็ไม่เห็นไงไม่เห็นหน้างานมันต้องเบิกอะไรบ้างประกุงชุดเต็มชุดมันอะประมาณตีไปประมาณสักหมื่นห้าหมื่นหกโดยประมาณนั่นแหละ นะครับ ก็ก็พูดกันตรงนี้เลยว่าเออถ้าเป็นลักษณะแบบนั้นน่ะ ถ้ากรณีที่มีเสียงเสียงเครื่องดังอ่ะก็ควรจะเปลี่ยนนะเดี๋ยวไม่งั้นมันจะข้าม mark ข้ามร่องมันถ้าข้ามร่องมันซวยนะครับต้องมานั่งตั้งใหม่อีกวุ่นวายมันจะทำให้ภายในเสียหายหลายอย่างนะครับ ก็รีโวก็ประมาณเตรียมเตรียมไว้เลยครับประมาณสักสองแสนโลคันนี้ผมก็จะเตรียมแล้วนะครับประมาณสักสองแสนโลก็ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนเออผมก็พร้อมคือเปลี่ยนสายพานเส้นใหม่ด้วยนะครับ ก็เปลี่ยนทิ้งไปเถอะนะไม่ต้องเสียดายตังค์นะครับ ดีกว่าเรา เราเอ่อ ต้องมานั่งกังวลเนาะการเสียเงินครั้งเดียวเนี่ยมันต้องจบนะครับ ก็เตรียมไว้เลยนะ เดี๋ยวผมก็จะหาข้อมูลอีกเหมือนกันว่าการเปลี่ยนสายอ่าการเปลี่ยนโซ่ราวลิ้นเนี่ยนี่ที่ศูนย์เนี่ยมันเปลี่ยนประมาณเท่าไหร่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และค่าบริการเท่าไหร่นะครับ ของพวกนี้เนี่ยเราพยายามหา เอ่อ เอาความมั่นใจได้นะครับ เวลาเราด่าเราด่าศูนย์ได้เพราะว่าศูนย์เวลามันซ่อมทีหนึ่งมันก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ รับประกันหนึ่งปีคุณก็ทำไปเถอะ นะครับ เออ นะอย่างเช่นเอ่อกรณีที่เป็นประกันชั้นหนึ่ง นะถ้ากรณีที่เป็นเคลมอะไรก็ตาม เออเราว่าเข้าศูนย์ครับแนะนำว่าเข้าศูนย์นะก็ถามศูนย์นั้นว่าศูนย์นั้นเนี่ยมีการให้ข้อมูลที่ดีไหมมีการรับเบี้ยองค์เบี้ยอู่เดี๋ยวนี้ก็รับเบี้ยองค์เบี้ยอู่นะนะครับ เออรับเบี้ยอู่ก็ดีนะครับ ไปทำที่ศูนย์ก็ได้นะครับไม่มีปัญหา นะครับ เก็บทรงเก็บสีก็ทำที่ศูนย์เลยนะครับ เออ บางครั้งไปทำอู่นอกมามันถ้าเกิดมันมีผิดเพี้ยนอะไรก็ตามมันก็ต้องเออต้องไปเก็บรายละเอียดให้มันดีๆนะฮะบางครั้งเนี่ยถ้าไปอู่นอกนะอู่นอกว่าสองอาทิตย์นะคะ ผมไปเจอเลยนะไออู่อย่างเงี้ยนะ นะครับเออทีนี้พอพูดถึงเรื่องจารบีเพลากลางเนี่ย มีคนหลาย ๆ คนก็ กลัวไม่ชัวร์ นะครับ กลัวไม่ชัวร์ก็ผมแนะนำนะ ใครที่อยากไปอัดนะครับ ไม่ต้องเข้าศูนย์ก็ได้ ไปศูนย์เชลเลยครับ ศูนย์เชลคุณนั่งดูได้เลย เขาอัดจนแบบ เห็นจารบีแบบชัดๆนะครับเขาจะไม่ได้คิดแพงด้วยเขาคิดแค่จุดละยี่สิบบาท นะครับ จุดละยี่สิบบาทเลยนะ เป็นมาตรฐานของเชลเลยนะ ผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะกับการจุดขายอัดจุดยี่สิบบาทกว่าเราจะ คือถ้าซื้ออุปกรณ์มาอัดเองก็อัดได้ครับ แต่ว่าบางอย่างก็ ไหนจะค่าฟงค่าเฟฟกว่าจะล้างมือเสร็จเหม็นน้ำมันอีกนะครับก็ให้ช่างเขาจัดการไปเราไม่ต้องไปสนใจอะไรนะครับน้ำมันเครื่องก็ ถ้าไปจ้างข้างนอกมันสามร้อยถ้ากลัวถ้าคุณคิดว่าเออมันแพงไปก็ซื้อมาถ่ายเองก็ได้นะครับแต่ถ้าไปค่าบริการข้างนอกถ้าสามร้อยถือว่าถือว่าโอเคนะเบเบ นะครับบางที่สองร้อยไปถ่ายที่ศูนย์ร้อยกว่าบาทสองร้อย สามร้อยนะครับบางศูนย์ก็ ผมผมก็พูดกันตรงๆแล้วเนี่ยนะครับเออ ของบางอย่างนะอย่างเช่นการอะไรที่มันเกี่ยวกับช่วงล่างอ่ะที่เกี่ยวกับข้างล่างทั้งหมดนะ โดยเฉพาะการอัดจารบีเนี่ยถ้ามันมองไม่เห็นนะ หรือเราไปแอบอยู่ข้างในอย่างเงี้ยแล้วแม่งศูนย์แทงเรื่องมาบอก ต้องอัดจารบีเพลากลางแล้วการว่าการที่เราพอเราไม่รู้หรอกนะครับว่าอัดหรือไม่อัดอย่างเงี้ยบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องอัดที่ศูนย์คุณบอกเลยว่าถ้าคุณไปเช็คระยะคุณบอกเลยว่าขอเปลี่ยนแต่แค่น้ำมันเครื่องก็พอ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คระยะแล้วก็เอ่อไล่ทำความสะอาดส่วนต่างๆนะครับ แล้วก็ให้ศูนย์มันเช็คให้ว่านู่นนั่นนี่อะไรมีเสียหายบ้างอะไรมั่งแล้วก็เราค่อยไปลงไปดูกันกันที่ศูนย์นะครับที่เขาทำงานนะขออนุญาตเขาเข้าไปก็ได้ไม่เป็นไรหรอกรถเราเรามีสิทธิ์ที่จะไปดูได้ นะครับเรามีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดูได้ไม่ใช่ว่าเราไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปดู นะศูนย์ไหนที่ไม่ไม่มีสิทธิ์ให้ลูกค้าเข้าไปดูนี่ควร complain นะครับควร complain เขานิดนึงนะอันนี้ผมแนะนำ นะครับ complain เขาถ้าศูนย์ไหนดีผมก็จะบอกว่าดีดีเลิศเลอประเสริฐศรีนะครับอย่างศูนย์ที่ผมเพิ่งไป ลาอ่าไปไปถ่ายน้ำมันเครื่องเอารถเก๋งไปถ่ายน้ำมันเครื่องล่าสุดนี่ผมก็ มันก็มีอยู่คำหนึ่งฮะผมเคยไปใช้บริการแล้วแบบเฮ้ยทำไมอยู่ดี การบริการนี่หายไปผมก็คอม คอมเมนต์เข้าไปไม่ใช่ complain นะคอมเมนต์คอมเมนต์ผมไม่ complain แน่นอนครับผมอยากให้มันมีสิ่งนี้กลับมาคืนคือเป็นการบริการลูกค้าเสริมนะครับ เป็นการบริการลูกค้าเสริมก็อยากให้มันมีเสริมเสริมบ้างลูกค้าก็ ก็ยังอยากได้ความประทับใจบางคนก็ไม่มีเวลาจะล้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถือว่าโอเค นะ ก็แล้วแต่บางศูนย์นะบางศูนย์ผมก็ด่าชิบหายเลย นะผมก็ complain เรื่องรถเรื่องรถเนี่ยเรื่องล้างรถนี่แหละล้างรถแต่ไม่ล้างไม่สะอาดสักทีอะไรประมาณเนี้ย นะครับสำหรับศูนย์ไหนที่ complain แล้วผมขอ ให้ปรับปรุงแก้ไข นะครับ อ่าและอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บอกกันตรงๆนะครับว่า ผมแนะนำที่หนึ่งนะก็คือที่ ศูนย์เชลนะครับใครที่ผ่านศูนย์เชลเข้าไปได้เลยครับบอกว่าอัดจารบีเพลากลางแล้วคุณนั่งดูมันได้เลย นะจารบีของคุณมันไปแล้วอัดมามันก็จะดำดำบางบางบางคันนี่ดำบางคันนี่ใสอย่างของผมไปเจอรอบล่าสุดใสครับใสกิ้งเลยคือหมดสภาพจ้าไม่ใช่ใสธรรมดาใสกิ้งเลยครับหมดสภาพจ้า เพราะว่ามันอัดมาประมาณเกือบหมื่นห้ากับสองหมื่นโลแล้วก็ควรที่จะเปลี่ยนสักทีนะครับอาจจะครั้งเวลาเข้าเข้าเกียร์มันจะดังตึกตึกไอเวลาเราปล่อยคลัตช์มันจะ เหมือนตึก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 มันไม่ได้เนียนอ่ะเออ ถ้ามันเนียนๆครับไม่ต้องแบบปึกปึกปึกถ้าปึกปึกปึกมากมันทำให้หลายๆส่วนบางส่วนมันอาจจะ ชำรุดหรืออาจจะหลุดออกก่อนเวทก่อนเวลาออกก่อนกาลเวลาถ้าดังปึ๊กปึ๊กปึ๊กนะเวลาเราเหยียบแล้วปึ๊กมันจะปุ๊บปุ๊บมันจะปึ๊ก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 หน่อยแต่ถ้ามันเหยียบแล้วมัน smooth แสดงว่าเออมันมีสารหล่อลื่นเข้าไปข้างในมันทำให้รู้สึกว่าการขับขี่นั้นมันไม่มันไม่สะทกสะท้านมากนะครับ ส่วนใหญ่เวลามันถ้ามันจะเสียจริงๆส่วนใหญ่มันก็จะเสียประมาณสักสองแสนโลถ้าเป็นรถบ้านธรรมดาแต่ถ้าเป็นรถ รถหนักมันก็จะก็ก็จะไปเร็วกว่ากว่าปกติหน่อยนะครับอยู่ที่การรักษาของเราด้วยบางครั้งสองแสนโลยังไม่เปลี่ยนเลยกากบาท นะครับ การอัดจารบีเพลากลางเนี่ยมันเป็นมันเป็นส่วนหนึ่งของการรักษากากบาทไว้นะครับ เออนะครับสรุปแล้วก็คือ การอัดจารบีเพลากลางควรอัดทุกทุกประมาณสักกี่หมื่นโลแล้วควรไปอัดที่ไหน จะเป็นต้องเป็นที่ศูนย์ไหม ผมบอกแค่นี้ครับ ถ้าใครมีอุปกรณ์ถ้าคุณเป็นช่างอยู่แล้วแล้วคุณมีห้อยขึ้นมีอะไรขึ้นแล้วคุณสามารถอัดได้คุณอัดไปเลย อัดเองก็ได้ครับไม่มีปัญหาสำหรับคนที่ชำนาญแต่ถ้าใครไม่ชำนาญครับก็ไปที่ศูนย์บางศูนย์นะ ที่อัดจริงๆแล้วคุณก็ก้มดูใต้ท้องรถครับแต่ถ้าคุณไม่สะดวกอีกก็ไปหาอู่ใกล้บ้าน อู่ใกล้บ้านของคุณที่รับอัดจารบีเพลากลาง ที่รับอัดจารบีเพลากลางก็อัดเข้าไป นะครับไปได้เลยนะ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือ อีกส่วนก็คืออะไรนะอีกส่วนก็คือ อ่า ศูนย์บริการที่เป็นของศูนย์เชลก็เข้าไปใช้บริการได้ครับไม่จำเป็นว่าจะต้องใช้น้ำมันเชล นะครับหรือถ้าใครที่เคยใช้เชลอยู่ก็ลองดูครับเออ ลองดูได้นะครับน้ำมันเชลเนี่ยเออเพราะว่าผมก็เคยรีวิวไปแล้วว่า ความลื่นมันขนาดไหนสามารถไต่ระดับได้ไหม นะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็สรุปให้แล้วนะครับสาม สามข้อหลักๆสี่ข้อหลักๆนะครับว่าเราควรที่จะไป ทำอะไรตรงไหนอย่างไรนะครับแนะนำแบบไหนนะครับก็ฝาก ฝากด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือผู้หญิงที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับก็ ลองดูนะครับลองทำตามที่ผมบอกก็ได้นะครับเพราะว่าผมเองผมก็ถือว่าเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟังนะครับ อันไหนที่มันดีผมก็บอกว่ามันดีแหละอันไหนที่มันไม่ดีก็ ก็เราจะก็จะบอกว่าแนะนำให้ทำอย่างอื่นบ้างนะครับประมาณนั้นเนาะ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ